สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผม DJPalm เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาวิเคราะห์เกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ 2 ครับ เกมที่คราสโนดานะครับเล่นในบ้านเจอกับเชลซีนะครับคราสโนดานี่จริงๆผลงานเมื่อ ฤดูกาลที่แล้วเขาจบอันดับที่ 3 นะครับ เป็นรองแค่เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับทีมดังจากรัสเซียนะก็ต้องยกให้เขานะครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งที่อยู่อันดับที่ 2 ก็คือทางโลโคโมทีฟมอสโกนะครับแต่ว่าปีนี้เจ้าถิ่นคราสโนดาผลงานไม่ค่อยดีนะครับ อยู่ในอันดับที่ 8 แล้วก็ต้องบอกว่าพวกเขาพึ่งพาผู้เล่นตัวเก๋าอย่างมาคุสเบิร์กนะครับที่วันนี้น่าจะมีโอกาสได้ลุ้นล่าตะข่ายเชลซี ส่วนเรมี่กาเบล่านะครับรวมไปถึงเพื่อนๆอีกหลายคนก็ติดโควิด มีปัญหาในทีมค่อนข้างเยอะนะครับ สิ่งเดียวที่เชลซีจะต้องกลัวในวันนี้ก็คือสภาพอากาศที่รัสเซียที่เหลือผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าคราสโนดายังดูห่างกับเชลซี ส่วนทางฝั่งของเชลซีบ้างวันนี้เนี่ยจากสภาพทีมก็มาโกสอลองโซติดโทษแบนนะฮะจากผังการเล่นนี่ผมทำ line up ผิดอะแต่ไม่เป็นไรฮะก็เข้าใจได้ว่าน่าจะเป็นเบนชิเวลเป็นการแบนนัดที่ 2 ของมาโกสอลองโซนะครับส่วนเตียโกซิวานี่ได้พักนะครับน่าจะเหนื่อยแล้วดูแล้ว ผมว่ามาเยือนคราสโนดาก็ ทางแลมพาร์ดคงคิดว่าคงไม่น่าจะมีอะไรเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจากแผนผังการเล่นเนี่ย นะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยคิดว่าน่าจะออกมาในมุมที่เชลซีเนี่ย เล่นในลักษณะรูปแบบเดิมนะครับ ประตูก็ยังเป็น ทางด้านของเอดูอาร์เมนดี้นะครับเกมรับเนี่ยถ้าใน แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเขาก็จะให้โอกาสริสเจมลงเล่นบ้างนะครับ เพราะว่าดูแล้วกับคราสโนดาเนี่ยผมเชื่อว่า ริสเจมน่าจะได้รับโอกาสในการลงสนามขณะที่แบ็กซ้ายแน่นอนครับเป็นหน้าที่ของเบนชิเวลเพราะว่ามาโกสอลองโซติดโทษแบนส่วน เอเมอร์สันพาเมรี่ก็หายจากสารระบบไปเลยนะครับ ขณะที่คู่เซนเตอร์เนี่ยพอไม่มีเตียโกซิลวาผมเชื่อว่า เคิร์ซูมาได้ยืนหลักแน่ๆนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นฟิคาโยโทโมริที่กลับมาอีกคนหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือทางรูดิเกอร์นะครับหลังจากเคลียร์ปัญหาใจกับแฟรงค์ลัมพาร์ดเรียบร้อยนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ดีอย่างหนึ่งตรงที่เราได้รูดิเกอร์กลับมาในสภาพที่มีความมั่นใจเคลียร์ปัญหาเรียบร้อยแล้ว ขณะที่บรรยากาศในทีมก็ดูแบบ ผมว่า ค่อนข้างจะสามัคคีครับแล้วอย่าลืมว่าเราก็ไม่รู้ว่ารูดิเกอร์เนี่ยผู้เล่นคนอื่นเนี่ยหนุนหลังหรือเปล่า เพราะอย่าลืมว่ารูดิเกอร์เนี่ยเป็นตัวโจ๊กของสโมสรนะครับแน่นอนต้องมีคนชอบเยอะเพราะการที่แลมพาร์ดกับรูดิเกอร์เนี่ยมีปัญหากันทะเลาะกันเนี่ยเพื่อนคนที่เห็นด้วยกับรูดิเกอร์ก็อาจจะไม่ happy มีผลต่อสภาพทีมหรือว่าในห้องแต่งตัวแน่นอน เพราะฉะนั้นการคืนดีของ2คนนี้มีผลต่อเชลซีแน่นอนนะครับก็น่าจะเป็นซ้ายเนี่ยผมเลือกเป็นเบนชิเวลขวาเป็นไม่แอสปริเกต้าก็ริสเจมแต่ว่าจากผังเนี่ยผมไม่ใช้แอสปริเกต้าแต่คิดว่าน่าจะเป็นริสเจมนะครับเซนเตอร์ใช้ซูมากับโทโมริกลางเนี่ยผมว่าจอร์จิโยกับโควาซิชจะได้เล่นเขาบอกว่าเอ็นโกโลกองเต้จะได้พักแล้วนะครับเนื่องจากโอ้โหแกกรอบกรำศึกหนักมาเยอะ3ตัวรุกอาจจะเห็นโอดอยเมาส์ซีเยกแล้วก็หน้าตัวเป้าเนี่ยไม่แทมี่อับราฮัมก็ ติโมแวร์เนอร์ส่วนผังการเล่นที่ผมขึ้นมาเนี่ยผมเชียร์ให้เป็นคิวของ ทามี่อับราฮัมบ้างนะครับอยากให้เขามีโอกาสได้ลงสนามนะครับก็ดูจากสภาพทีมคราสโนดายังห่างกับเชลซีพอสมควรนะครับก็ดูแล้วจากผัง line up ที่ขึ้นเนี่ยคงอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงแต่มีข่าวว่าเขาจะให้ทางคริสเตียนพูลิซิชลงสนามนะครับซึ่งถ้าพูลิซิชลงสนามเนี่ยผมว่าน่าจะปิดเกมได้เร็วอาจจะดูว่าเป็นเกมยากนะครับแต่จากสถิติที่น่าสนใจคือเชลซีเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวจาก 11 นัดในการเยือนในฟุตบอลยุโรปนะครับแพ้นอกบ้านล่าสุดก็คือการแพ้บาเยิร์นนี่แหละนะครับ 1-4 ซึ่งยังไม่ต้องไปเทียบครับบาเยิร์นนี่ห่างกับเราพอสมควรขณะที่ผมว่า เกมนี้แลมพาร์ดคงไม่ประมาทนะครับแล้วก็คงใส่เต็มที่เราคงได้เห็นเกมรุกแบบ world class นะครับได้เห็นทั้งเมสันเมาส์พูลิซิชแวร์เนอร์โชว์ฝีเท้ากันเต็มที่อย่าลืมว่าทางฝั่งของคราสโนดาเนี่ยเป็นทีมรองบอลเพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้เพียงแค่เสมอเนี่ยผมว่าเหนื่อยแน่ขณะที่เจ้าถิ่นปัญหาติดโควิดครับนี่คือหลักๆเลยครับแล้วก็สภาพทีมก็ไม่ค่อยดีผมว่าเชลซีดีไม่ดีจะชนะแบบ อาจจะดูฝืดตอนแรกนะครับแต่เชื่อว่าอาจจะมาขาดในช่วงหลังนะคือถ้าเราเน้นผมอยากให้แลมพาร์ดเน้นรีบปิดเกมตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกนะครับคือถ้านำ 1-0 รีบจบเลยคืออย่าไปโอเอชะลอเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้านำขาดสมมติถ้าครึ่งแรกนำขาดสัก2เม็ด3เม็ดเนี่ย ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วครึ่งหลังเนี่ยนักเตะมันจะได้ผ่อนไว้พักบ้างนะครับอย่าลืมว่าเรามีโปรแกรมที่ต้องเล่นพรีเมียร์ลีกกับเบอร์ลี่ก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับไปเยือนที่เทิร์ฟมัวเก็บแรงไว้เล่นนัดต่อไปคือจริงๆไม่อยากใช้คำว่าอย่าประมาทแต่ก็สามารถมองข้ามเกมนี้ได้เพราะคู่แข่งตั้งอันดับ 8 ของรัสเซียพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วสภาพทีมโอ้โหเลมี่กาเบล่าได้หมดสภาพแล้วติดโควิดอีกมาคุสเบิร์กใน 34 กับสวีเดนแล้วนะครับคือถ้าโดนมาคุสเบิร์กยิงนี่ก็ไม่รู้ว่าไงแล้วซีซั่นที่แล้วแกยิงไป 9 ลูกซึ่งก็ไม่ใช่ดาวซันโวนะครับจบอันดับ 3 ในลีกรัสเซียแต่ว่าดาวซันโวนี่ยิงเป็น 10 ลูกเพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรต้องเสียดายแล้วครับบุกเต็มที่ใส่ให้เต็มที่เพราะฉะนั้นคืนนี้แฟนเชลซีน่าจะเชียร์กันอย่างสนุกแล้วก็ผมทายว่าเชลซีน่าจะบุกชนะคราสโนดาได้ 2-0 นะครับอ่ะเพื่อนๆฟังจากผมวิเคราะห์แล้วเนี่ยคิดว่าตำแหน่งตรงไหนที่อาจจะมีเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่ามองว่า สกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่ลองทายมาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับแล้วก็คืนนี้อย่าลืมติดตามในรายการสิงห์บลูคาเฟ่4 ทุ่มนะฮะ3คนกับ3ประเด็นมาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะฮะอ่ะขอบคุณทุกการติดตามครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะสกอร์เท่าไหร่เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณให้ทั่วทิศไปเลยนะฮะก็ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับเรามีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมอย่าง Blue Today ครับเรามีทุกวันนะฮะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ไฮไลท์แบบเด็ดๆนะครับก็นี่เลยครับไฮไลท์ไฟกระพริบมีประจำทุกสัปดาห์ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วยนะจ๊ะ